สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ CHEER GRAPH นะครับเช้าวันนี้ อันสดใสนะครับ เราจะมาดูข้อมูลนะครับ ข่าวสรุปเมื่อ สัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็วันศุกร์นะครับว่าราคาทองคำเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ สำหรับราคาทองคำนะครับในช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยพุ่งขึ้นไปแตะที่ราคา 2,915 นะครับ ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับในช่วงของตลาดเอเชียนะครับแล้วก็ จะมีเรื่องของ สงครามการค้าเหมือนเดิมนะครับก็คือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยได้ออกคำสั่ง ฝ่ายบริหารยกเว้นสินค้าจากทั้งแคนาดาและเม็กซิโกภายใต้ข้อตกลงการค้าอเมริกาเหนือนะครับ หรือที่เรียกกันว่าเนี่ย USMCA เนี่ย2วัน หลังจากบังคับใช้ข้อตกลงดังกล่าวเนี่ยอย่างไรก็ตามเนี่ยรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐเนี่ยกล่าวว่า เมื่อช่วงดึกของวันอาทิตย์ เรื่องของภาษีเหล็กและอลูมิเนียมเนี่ย 25% เนี่ยซึ่งจะกำหนดมีผลบังคับใช้ในวันพุธนี้ จะไม่ถูกเลื่อนออกไปแล้วนะครับความไม่แน่นอนเกี่ยวกับนโยบายภาษีของทรัมป์เนี่ยจะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของสินทรัพย์ปลอดภัยซึ่งส่งผลดีต่อราคาทองคำในระยะใกล้นะครับผม นอกจากนี้นะครับตลาดแรงงานเนี่ยของสหรัฐเนี่ยชะลอตัวลงในช่วงเดือนที่แล้วนะครับรายงานระบุว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเนี่ย ยังคงเดินหน้าปรับลดอัตราดอกเบี้ยหลายครั้งในปีนี้ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อค่าเงินดอลลาร์นะครับทำให้ราคาสินค้าโภคภัณฑ์ที่ซื้อขายในสกุลเงินดอลลาร์เนี่ยสูงขึ้นนะครับ ข้อมูลที่เผยแพร่โดยสำนักงานสถิติ แรงงานของสหรัฐเนี่ย เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยเปิดเผยว่าการจ้างงานนอกภาคเกษตรเนี่ยของสหรัฐ Non-Farm Payroll เนี่ยเพิ่มขึ้น 151,000 ตำแหน่งในเดือนกุมภาพันธ์นะครับตามด้วยการเพิ่มขึ้น 125,000 ตำแหน่งนะครับแก้ไขจาก 143,000 ตำแหน่ง ที่รายงานในเดือนมกรานะครับตัวเลขนี้ต่ำกว่าที่ตลาดคาดการไว้ที่ 160,000 นะครับตำแหน่ง ในขณะเดียวกันนะครับ อัตราการว่างงานเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับเป็น 4.1% จาก 4.0 นะครับในเดือนมกราคม ขณะที่อัตราเงินเฟ้อนะครับค่าจ้างรายปีเนี่ย ซึ่งวัดโดยการเปลี่ยนแปลงของรายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมงเนี่ยเพิ่มขึ้นจาก 4.0 นะครับเพิ่มขึ้นจาก เป็น 4.0 จาก 3.9 นะครับแก้ไขจาก 4.1 นะครับ โอเคฉะนั้นตัวเลขออกมา ค่อนข้างที่จะมีทั้งดีและไม่ดีนะครับราคาทองคำก็เลย วันศุกร์เนี่ยมีการ ปรับตัวนะครับ ขึ้นไปแล้วก็ ลงมาแล้วก็ขึ้นไปนะครับราคาทองคำก็จะวิ่งอยู่อย่างนี้ตืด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 ซึ่ง กดดันทองคำได้เพียงชั่วขณะนะครับผม ทีนี้เรามาดูกันว่าเราจะวางแผนยังไงนะครับ ในเรื่องของราคาทองคำนะครับจาก กราฟนะครับตอนนี้ราคาทองคำยังฟิโบเนี่ย H1 เนี่ยยังคงเป็นขาขึ้นเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ H4 เนี่ยยังคงเป็นขาลงอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูโซนว่าโซนราคาเนี่ยจะ ไปยังไงได้บ้างนะครับ โอเค นะครับ จาก H4 นะครับเราจะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยมีการไซด์เวย์อยู่ใน กรอบนะครับ ระหว่างราคา 2,927 โดยประมาณนะครับ ถึง 2,898 นะครับแล้วก็ตอนนี้ราคายังไม่ไปไหนเลยนะครับยังอยู่ในกรอบอยู่เลยฉะนั้น นะครับ ถ้าราคานะครับจะขึ้นไปยืนเหนือ 2,927 เนี่ย ตรงนี้นะครับราคาเนี่ยจะมีโอกาสกลับไปที่ไฮเดิมของเขาก็คือ 2,952 นะครับทีนี้เราต้องมาดูว่า ตรงเนี้ยราคาทองคำเนี่ยจะยืนได้ไหมเพราะว่า ในกรอบตรงนี้ครับราคา 2,927 ถึง 2,898 เนี่ย มีการเทส หลายครั้งนะครับด้านบนก็หลายครั้งเหมือนกันนะครับแล้วก็ด้านล่างก็หลายครั้ง ฉะนั้นราคาทองคำเนี่ยต้องมีการหลุดทางใดทางหนึ่งแล้วนะครับ อยู่ที่ว่าปัจจัยในการที่ราคาจะไปยืนเหนือด้านบนหรือกลับลงมาด้านล่างเนี่ย ต้องดูว่ามีปัจจัยอะไรเสริมมั่งนะครับ มาเช็คข่าวกันสักครู่นะครับผม สำหรับ ข่าวในวันนี้นะครับที่ อาจจะส่งผลนะครับก็มีเรื่องของดัชนีแนวโน้มการจ้างงานจากสถาบัน CB นะครับแล้วก็ อัตราเงินเฟ้อคาดการณ์ของผู้บริโภคนะครับ ช่วง 4 ทุ่มนะครับหรือ 22 นาฬิกาเนี่ย กับช่วงประมาณสัก 21 นาฬิกาเนี่ยอาจจะมีข่าว2ตัวนี้เข้ามานะครับก็ ยังส่วนตัวคิดว่ายังคงไม่สามารถทำให้ราคาของทองคำเนี่ยผันผวนรุนแรงหรือว่าจะทำให้ส่งผลให้ไปยืนทางด้านบนหรือว่าลงมาทางด้านล่างได้นะครับ ฉะนั้นนะครับ ในการเข้าออเดอร์เนี่ยเราจะต้องดูว่าโซนด้านล่างนะครับอยู่ตรงไหนเนี่ยทีนี้เรามา ลองดูโซนทางด้านล่างก่อนว่าเราสามารถจะตีโซนตรงไหนได้บ้างนะครับส่วนตัวก็ยังคงยืนยันโซนเดิมนะครับปึ๊บ นะครับตรงนี้ โอเค ตรงนี้นะครับ ส่วนโซนด้านบนนะครับ ราคาด้านบนก็จะอยู่ระหว่าง 2,952 ถึง 2,927 นะครับแล้วก็ราคาด้านล่างเนี่ยจะอยู่ที่แถวๆประมาณ 2,894 นะครับขออภัยกับถึง 2,881 เนี่ย ถ้าราคาเนี่ย โอเค ราคาเนี่ย อาจจะมีการปรับตัวลงมาแถวๆนี้ก่อนนะครับ1ครั้งแล้วก็ กลับขึ้นไปนะครับ อย่างที่บอกนะครับถ้าราคาเนี่ย จะไปด้านบนเนี่ยจะต้องยืนที่ ราคา 2,927 ให้ได้นะครับ โอเค ครับ กับอีกแบบหนึ่งก็คือถ้าราคาจะลงเนี่ยก็คือ ปึ๊บขึ้นไปนะครับ แถวๆนี้แล้วก็ การปรับตัวนะครับร่วงลงมาก่อน1จังหวะนะครับขึ้นไป ปึ๊บ โอเค หลักๆนะครับก็คงเป็นการเล่นในกรอบระหว่าง 2,927 ถึง 2,894 นะครับแล้วก็ SL เนี่ยวางทางด้านบนนะครับหรือด้านล่างนะครับถ้าสมมติว่า เราจะ B ขึ้นไปเนี่ยเราก็วาง SL ทางด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็ถ้าเราจะ S ลงมาเนี่ยเราก็ วาง SL ทางด้านบนนะครับก็จะสามารถทำกำไรได้ในช่วงนี้เพราะว่า ตัวเลขของประกาศสำคัญในวันนี้ยังคงไม่อาจส่งผลให้ราคาทองคำนะมีการปรับตัวขึ้นไปหรือ ลงมาอย่างรุนแรงได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ เท่านี้ก่อนนะครับโชคดีมีกำไรทุกท่านนะครับสวัสดีครับ